สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ชาวสิงห์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคมนะคะ เราแบ่งตามแบบตะวันตกนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ แล้วก็ดูคลิป ของชาวสิงห์ได้เลยนะคะ เราจะมาดูคลิปของเดือน ตุลาคม ค่ะ ทีนี้ ที่พี่ก้อยดูเดือนที่ผ่านมาเนาะเดือนสิงหาเนี่ยเอ้ยเดือนกันยาเนี่ยค่ะ ชาวสิงห์ดูเหมือนจะยังมีความเจ็บปวดกับความรักมากๆอยู่นะคะ แล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ขังตัวเองอยู่กับความทุกข์เลยล่ะ คืออยากจะเริ่มใหม่ มีการเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่ มีการเปลี่ยนจาก Death แล้วก็กลายเป็น Wheel of Fortune คือกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยนะคะ แล้วก็ ในฝั่งของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามเนี่ย ดูเหมือนคู่กรณี จะอยากคุยด้วยอะนะ แต่ว่า ในไพ่ของเดือนกันยายนเนี่ยไพ่ยิปซีไพ่ Tarot เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องการทะเลาะอะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วเดือนตุลาคมชาวสิงห์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ พี่ก้อยจะใช้ไพ่3สำรับเหมือนเดิมนะคะ ไพ่สำรับที่1ใช้แทนตัวของชาวราศีสิงห์นะคะ สำรับที่2แทนตัวคู่กรณีชาวราศีสิงห์ค่ะ แล้วก็สำรับที่3ใช้ในการเชื่อมโยงชาวราศีสิงห์กับคู่กรณีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า ในช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีสิงห์เจอกับอะไรมาบ้างคะ ชาวราศีสิงห์ดูเหมือนจะทำงานเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยมีไพ่ อัศวินถือคทาอ๋อโอ้ sorry มีเด็กถือคทาขึ้นมานะคะ แล้วก็มี สามคทา มี9ถ้วย เหมือนจะมีความสุขอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ คือทำแต่งานนะ ไม่ค่อยโฟกัสไปที่เรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะว่าทำไมถึงทำงานเยอะจัง งานเข้าหรือเปล่าเอ่ย ไม่เชิงอ่ะ เป็นเหมือนกับว่า จริงๆชาวสิงห์เป็นคนเก่งนะ แล้วเป็นคนที่ทำงานดีด้วยแหละ ทีนี้มีไพ่ Queen of Cup ขึ้นมานี่น่าจะมีลักษณะของงานที่ทำให้ต้องใช้ความละเอียดมากพอสมควรนะคะ เพราะงั้นชาวสิงห์ช่วงนี้จะไปโฟกัสเรื่องงานด้วยลักษณะของเนื้องานเองนะคะ อ่ะ แล้วคู่กรณีของชาวสิงห์ล่ะคะ ในช่วงที่ผ่านมา สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ เขายังมีความ เนี่ยดูเหมือนเขาเพิ่งเดินหันหลังจากใครสักคนที่เขายังรู้สึกรักอยู่เลย แล้วก็มีความปลงๆเกิดขึ้นอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ดูกันนะว่าเขาเดินจากใครไปหรือมีใครเดินจากเขาไปนะคะ ว่าใช่ชาวราศีสิงห์หรือเปล่านะคะ อ่ะ ถัดมา แล้วตอนนี้ ชาวราศีสิงห์ ความรักความสัมพันธ์ณปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย เจออะไรอยู่ตอนนี้ มีเด็กถือถ้วยค่ะ มีฤาษีแล้วก็มี ราชินีถือคทานะคะ เนี่ยช่วงเนี้ย ชาวสิงห์ทำงานเยอะจริงๆนะคะ แต่ก็น่าจะมีใคร พี่ก้อยไม่แน่ใจว่ามีใคร ถือถ้วยหรือ ปกติถ้วยนี่คือความรักความสัมพันธ์อะนะ เหมือนมีข้อเสนอเข้ามามีใครถือถ้วยเข้ามาหาชาวสิงห์หรือเปล่าเอ่ย แต่ชาวสิงห์น่าจะอยู่ในโหมดฤาษีอยู่นะคะ คือแบบ ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอทำงานแป๊บนึง อะไรอย่างเงี้ย เหมือนยังไม่ค่อยจะ ใช่ เพราะยังไม่ค่อยจะโฟกัสเรื่อง ความสัมพันธ์ เรื่องความรักสักเท่าไหร่เลยเนี่ย ต่อให้มีคนเข้ามาก็เถอะนะ แล้วเขาล่ะ คู่กรณีตอนนี้ เขาเป็นยังไงบ้างคะ ดูเหมือนที่ผ่านมาเขาเจอดราม่านะเนี่ย ก็ยังคงดราม่า <laughs> มันมีไพ่5คทานะคะ มันจะมีการ เหมือนทะเลาะ การทะเลาะนี่เป็นไปได้ทั้งทะเลาะกับคนอื่น แล้วก็ทะเลาะกับตัวเองอยู่ข้างในนะคะ แต่มันก็มี Nine of Cups หรือ 9 ถ้วยขึ้นมาตรงนี้ 9 ถ้วยเนี่ย จะคล้ายๆกับชาวสิงห์ที่เป็นอยู่เลย ก็คือก็อยู่ได้แหละ แต่ว่า ก็น่าจะไม่สงบสักเท่าไหร่อะค่ะ เพราะ ที่เขาจะไม่สงบเท่าชาวสิงห์ เพราะว่าเนี่ยพี่ก้อยเห็นมันมีไพ่ของการประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาเลย 7เหรียญนี่คือการประเมินสถานการณ์นะคะ ว่ามันจะยังไงต่อเหรอ คือ ยังฝุ่นตลบไม่เสร็จเลยอะ เท่าที่ดูนะคะ แต่ว่าก็พยายามที่จะโอเค โอเค อยู่คนเดียวก็ได้ เขาน่าจะคิดแบบนั้นนะ หรือไม่ก็ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าอยู่คนเดียวไม่ได้ เขาอาจจะ อีโก้เยอะซะจนไม่อยากจะ ทำอะไรก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียว เขาอาจจะอยู่กับคนอื่น แต่ว่าก็อีโก้เยอะก็เป็นได้นะคะ ใครที่เดินออกไปหรือเขาเดินออกจากใครไป เขาก็คงยังจะ ไม่น่าจะง้อนะ ดูอย่างเงี้ยนะ เรามาทำการเชื่อมไพ่กันดีกว่าค่ะ แล้ว ตอนนี้คู่กรณี ของชาวราศีสิงห์ คิดอะไรรู้สึกยังไงกับชาวราศีสิงห์อยู่คะ เห็นอะไรไหมเอ่ย นี่ พี่ก้อยว่าคนที่ทำให้เขา ตีกันในหัว หรือตีกันของจริงก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นชาวสิงห์นั่นแหละ เพราะ มันมีไพ่ที่เชื่อมกัน มีไพ่ที่ระบุความเชื่อมโยงนะคะ คือไพ่ Lover หรือไพ่คู่รักค่ะ แล้วมันมีไพ่ของการ เหมือน มันมีสี่เหรียญขึ้นมาตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่า เขายังไม่ปล่อยความรู้สึกใดๆที่เขามีต่อชาวราศีสิงห์ไปเลยนะคะ แล้วมันยังมีปัญหาอยู่ตรงนั้นด้วยแหละ ระหว่างคู่กรณีชาวสิงห์กับ ชาวสิงห์เอง แล้วก็ปัญหาตรงนั้นยังไม่ถูกแก้ด้วยนะคะ พี่ก้อยไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่า2คนหรือเปล่า ทำไม Lover มันขึ้น ขอดูหน่อยนะคะ มีไพ่เด็กถือดาบ มีไพ่ ราชินีถือเหรียญค่ะ พี่ก้อยไม่แน่ใจว่าราชินีถือเหรียญนี่หมายถึงใครนะ แต่ว่าเด็กถือดาบเนี่ยปกติจะเป็นคนที่แอบส่องอะ มี7คทาขึ้นมาตรงนี้ด้วย มีความ อาจจะมีความเป็นไปได้นะว่ามีคนอื่นด้วยอะค่ะ เนี่ย เพราะอาจจะเพราะเรื่องของ คนอื่นที่เข้ามาด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เกิดการ รบกันตรงนี้ แล้วก็เท่านั้นไม่พอมันมี7คทาตรงนี้7คทานี่หมายถึงการ ต่อสู้เพื่อรักษาสถานภาพตัวเอง สมมุตินะว่าถ้าอย่างชาวราศีสิงห์นี่ตอนนี้กำลัง มีแฟนอยู่กับคู่กรณีเป็นแฟนกันอยู่ แล้วก็ คู่กรณีมี คนอื่น คือเราไปเจอเข้าหรือว่าเราไปรู้เข้าด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง ทำให้มีเรื่องที่ต้อง วิวาทกันสักหน่อยปะทะคารมกัน แล้วก็ปัญหามันยังถูกแก้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ ฝั่งเขาเองก็พยายามที่จะยื้อเพื่อที่จะ อยากให้ความสัมพันธ์นั้นไม่ขาดไปอะค่ะ แต่ว่าเขาก็เหมือนไม่ค่อยกล้าเข้ามาเต็มตัวนะ ได้แค่ส่องๆนะ แปลว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีการถล่มกันไปแล้วหรือยังเอ่ย ไม่รู้ ทำไมเขาถึงต้องส่องขนาดนั้น เขาอาจจะกลัวชาวสิงห์โมโหอ่ะเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเดือนนี้ เดือนตุลาคมเนี่ยค่ะ คู่กรณีของชาวสิงห์จะทำอะไร ในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะทำอะไรไหม เมื่อเดือนกันยายนนะคะ Wheel of Fortune หรือว่ากงล้อโชคชะตาได้ขึ้นมาแล้วทีหนึ่ง เดือนนี้ขึ้นมาอีก แปลว่าการเปลี่ยนผ่านตรงนั้นยังไม่สำเร็จ เดือนกันยาเนี่ย จะมีการพูดคุย เดือนนี้ก็ยังจะมีการพูดคุยอีกแหละ พี่ก้อยว่ามันน่าจะยืดเยื้อแล้วน่าจะไม่จบง่ายๆอะนะคะ ดูท่าเนี่ย แล้วทีนี้สถานการณ์มันน่าจะดีกว่าเดือนกันยาตรงที่ พี่ก้อยเข้าใจว่าไอ้การทะเลาะเนี่ยมันผ่านไปแล้วอะนะ คราวนี้ก็จะคุยกันดีๆล่ะ ค่อนข้างจะสงบแล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย ขอพี่ก้อยดูก่อนนะคะว่ามันเปลี่ยนยังไง เขาน่าจะเข้ามาคุยอะค่ะ เนี่ยเขาถือเหรียญมาแล้ว อะไรกันนี่ ภายใต้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ ไพ่ขยายมันจะมีไพ่9คทาค่ะ มันมีไพ่7ดาบ มันมีไพ่10ดาบ พี่ก้อยเข้าใจว่าไอ้ปัญหาตรงเนี้ย เรื่องความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เราสองสามคนตรงเนี้ย น่าจะถูกเอามาพูดกันนะคะ แล้วก็ มันพูดถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นตรงนี้ด้วยเลย แล้วก็ไอ้ ความเป็นเราสองสามคนที่เกิดขึ้น การทำอะไรลับๆล่อๆ การทำอะไรที่บอกไม่หมดเนี่ยค่ะ มันก่อให้เกิด กำแพงขึ้นมา อยู่นะ ทีนี้ มันข้อดีก็คือว่าพอเราเอาปัญหามาคุยกันอยู่บนโต๊ะเนี่ยค่ะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ เดี๋ยวพี่ก้อยรอดูผลนะคะว่า แล้วผลลัพธ์ บทสรุปของความสัมพันธ์ระหว่างชาวสิงห์ กับคู่กรณีเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ อะไรกัน ชาวสิงห์นี่น่าจะมีการรบกันยาวนานอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ Tower ขึ้นมา มีหอคอย มีไพ่3คทา แล้วก็มีไพ่7เหรียญ ความสัมพันธ์นี่น่าจะ ยับเยินพอสมควร ทำไมไฉนเป็นอย่างนั้น ไพ่ขยายของไพ่ Tower นะคะ มีไพ่6ถ้วย มีไพ่4คทาขึ้นมาด้วย จริงๆแล้วคือไพ่6ถ้วยนี่จะเป็นการกลับมาของใครสักคนที่เรารู้จักกันมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ไพ่4ถ้วยเนี่ย มันหมายถึงการแต่งงานได้ด้วย มันเหมือนหมายถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ด้วย ทีนี้ โดยลักษณะไพ่โดยรวมแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับ พอ เหมือนไอ้ไพ่ Tower เนี่ยค่ะมันสามารถที่จะแปลได้2แบบแบบแรกก็คือว่ามีการแตกหักกันเกิดขึ้นนะแบบที่2ก็คือเหมือนอะไรก็ตามที่มันมาแบบ กระทันหัน โดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนเลย มันก็เป็นไปได้ทั้งดีสุดขั้วแล้วก็แบบโหดสุดๆเลยได้เช่นกันอย่างตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราจะแปลเป็นความหมายที่ว่าพอเรามาคุยกันแล้ว มันมีการพูดถึงปัญหามีการพูดถึงการเคลียร์อะไรต่อมีอะไรจนในที่สุดจบได้ด้วยดีก็คือว่าโอเคล่ะงั้นเรามาปรองดองกันนะ ความสัมพันธ์มันก็จะมั่นคงขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยดีไม่ดีไปหมายถึงการมั่นหมายแต่งงานได้เลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ถ้าแปลแบบแย่ไปเลยซึ่งเป็นกรณีหลังก็อาจจะได้บอกว่าก็คุยกันแล้วจบไม่ค่อยสวยแล้วเลิกไปเลยแต่พี่ก้อยว่ามันค่อนข้างจะยังไม่ไปในทางที่จบซะทีเดียวนะคะเพราะว่ามันยังมีไพ่ของการรอคอยที่จะประเมินสถานการณ์เห็นไหมไอ้ตรงนี้ออกมาอีกแล้วประเมินสถานการณ์มาอีกแล้วแล้วก็ เนื่องจากว่ามันยังไม่จบมันยังมีความ คือพี่ก้อยเห็นความ พยายามที่อยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ของทั้งสองคนอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวนะพี่ก้อยขอดูนิดนึงนะคะว่า จริงๆแล้วแนวโน้มพลังงานส่วนใหญ่ ของชาวสิงห์มันจะออกมาเป็นแบบไหนกันแน่ จะจบสวยหรือจบไม่สวยนะคะขอพี่ก้อยดูหน่อยนะ พี่ก้อยเห็นบรรยากาศของ ความสัมพันธ์ที่ มันลับๆอะ ชาวสิงห์หรือคู่กรณีชาวสิงห์ไปจับได้อะไร จับโป๊ะกันได้แน่ๆเลยเนี่ย แต่เหมือนยังจะให้โอกาสกันอยู่เลยนะคะ มีหนึ่งคทาขึ้นมาแล้วก็มีเด็กถือคทา เดี๋ยวพี่ก้อยดูอีกใบหนึ่งนะคะว่ามันคือการสิ้นสุดไหมเนี่ย ไม่น่าจะใช่ ยังไม่สิ้นสุดวน โอเคต่อให้จับโป๊ะกันได้นะแต่ ก็ยังให้โอกาสกันอยู่ดี แต่ก็จะมีการสอดส่อง ดูความประพฤติ เฝ้าระวังความประพฤติกันอยู่พักหนึ่งอะค่ะแต่ว่า จะนานแค่ไหนพี่ก้อยก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเมื่อกี้มันมีไพ่2เหรียญขึ้นมา2เหรียญนี่เป็นเด็กถือเหรียญอยู่2ข้างแล้วก็เป็นมีสัญลักษณ์ infinity ของการวนไปวนมาอยู่ตรงในมือนั่นนะคะ แล้วยังเลือกไม่ได้ ยังคงต้องคีปความสัมพันธ์ไว้อยู่ต้องเก็บความสัมพันธ์นั้นไว้อยู่แต่ขณะเดียวกัน มีการประเมินแบบเข้มข้นพอสมควรนะคะ พี่ก้อยเข้าใจว่าภายในเดือนหน้าเนี่ยน่าจะมีความคืบหน้านะ ว่า ประเมินแล้วจะรอดหรือเปล่า เหมือนคนไปทำงานแล้วแบบช่วง probation ช่วงทดลองงานนะคะ แล้วยังไม่ผ่านดี เนี่ย เลยต้องขยายช่วง probation period ช่วงทดลองงานเพิ่มเพื่อดูว่าในที่สุดจะไปกันรอดหรือเปล่านะคะดูสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้นะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาดูกันอีกทีว่ามันจะมีแนวโน้มไปเป็นแบบไหนนะคะใจเย็นๆนะคะมันอาจจะไม่เกิดกับ ทุกคนก็เป็นได้เพราะว่าเนี่ยมันเป็นพลังงาน ส่วนใหญ่ของชาวสิงห์ที่เกิดขึ้นมานะคะเท่าที่พี่ก้อยดูเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่มีประเด็นทั้งนั้นเลย อ่ะแล้วคนที่ เดี๋ยวพี่ก้อยแถม ให้น้องๆที่เป็นคนโสด หรือใครที่เป็นคนโสด เดือนเนี้ยตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดดูจะมีตังค์นะ <laughs> ดู หล่อรวยสวยอยู่คนเดียวเพลินๆไม่มีปัญหาอะไร มี10เหรียญขึ้นมานะคะเป็นคนมีตังค์เลยแหละตรงเนี้ยเงินสะพัด แล้วก็มี4เหรียญขึ้นมาแล้วมี8ถ้วย4เหรียญนี่หมายถึง การที่ พี่ก้อยไม่แน่ใจว่ามีใครที่ยังมีควันหลงจากคนเก่าๆที่เลิกกันไปหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าเนี่ย Eight of Cups นี่ถ้าสมมุติว่าเป็นเนี่ยสำหรับอื่นเนี่ยค่ะจะเป็นรูปคนที่ เดินหันหลัง จากไป คนโสดอาจจะเกิดกรณีที่เพิ่งเดินหันหลังจากคนที่เรารักมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าโอเคล่ะ ยังลืมเขาไม่ได้ซะทีเดียว แต่ก็ ไม่ได้ทุกข์มาก เท่าไหร่ ก็ยังสามารถมีความสุขกับชีวิตตัวเองได้ คือ Ten of Pentacles ได้อยู่เลยนะคะ โอเค ดูดี การมีตังถือว่าดูดี <laughs> แต่ว่ามีตังยังไงก็ต้องมีความสุขสบายใจด้วยเนาะ บางทีเงินมันก็ซื้ออะไรไม่ได้ทุกอย่างเสมอไปนะคะ โอเค งั้นเดือนนี้ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัย พบแต่สิ่งดีๆนะคะ เดือนหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ